หอย มีหอยมีปลาหมึกมีกุ้งเนาะค่ะนะอาจจะได้แบบ รวมๆกันเนาะค่ะเนาะอาหารทะเลมันเยอะเยอะจนบ่อยากกินจ้ะพี่น้อง อยากคนไปเมืองนอกนำเด้ เผ็ดพี่น้อง ฝรั่งคิดดีเรื่องค่ะพี่น้องไม่มาอยู่เมืองไทย ฝรั่งบอก bye bye Thailand ความคิดเปลี่ยน ตั้งแต่เจอ ค่ารักษาโรงพยาบาล ความคิดเปลี่ยนเลยค่ะไม่ตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ แกก็ไม่ตัดสินใจมาอยู่อยู่แล้วเพียงแค่มาอยู่แค่3 เดือนขนาด3 เดือนแกยังไม่อยากอยู่แล้วเนาะก็คือตัดสินใจ เปลี่ยนความคิด ไม่อยู่ค่ะ ก็ นั่นแหละค่ะ มันต้องเจอด้วยตัวเองเนาะค่ะเนาะทุกคนต้องเจอด้วยตัวเองจะได้รู้ค่ะพี่น้องเพราะว่าที่เมืองไทยเราอะทุกอย่างแพง แพง แก ก็คือ ตัดสินใจยากที่จะมาอยู่เมืองไทย คือแกมาเจอเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ไม่มาค่ะไม่มาไม่เอา ไม่ขออยู่เมืองไทย แกโดนกับตัวเองนะ แกโดนค่ารักษาพยาบาล นอน2 คืนอะ ไม่อยู่ค่ะยังไงแกก็ไม่อยู่ คิดหนักแกคิดหนักเหมือนกัน ทีแรกก็ขยันเด้ นี่แหละค่ะถึงบอกว่า ค่าใช้จ่ายทุกอย่างไม่ได้เรื่องของเล่นดีแล้วค่ะที่ฝรั่งเกษียณไม่คิดที่มาอยู่เมืองไทยอ่ะ โอเค มีนั่นแหละคนที่จะคิดมาอยู่ แต่ว่าให้อยู่เลยอ่ะ อยู่ไม่ได้ หนัก หนักค่ารักษาพยาบาล ไม่หนักอะไร หนักราคารัก มาอยู่เมืองไทย หนักรักษาค่าพยาบาล อย่างอื่นไม่เท่าไหร่ การอยู่การกินแต่ค่าพยาบาลนี่หนัก สำหรับฝรั่งนะ สำหรับเราไม่แปลก เพราะว่าเราเป็นคนไทย เรารักษาที่ไหนก็ได้ คิดดีแล้วค่ะ ที่ใครไม่มาอยู่เมืองไทย ถูกต้อง ถูกต้องที่สุด ยกปูให้ ความคิดต่างคนต่าง เรามีการวางแผนมาเยอะมาก แต่พอกลับมาดูมาเจอด้วยตัวเองไม่เอาเลยค่ะ ลุงไม่เอาเลย ลุงใจออก ไม่เอาค่ะ ลุงไม่เอา ใจไม่เอา ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่าเนาะ นี่แหละค่ะ ไปในเมืองมา ได้ขนมมาเยอะมาก นี่ค่ะ ขนม ได้ถั่วตัด ขนมภูเก็ตค่ะ ปั้น10ไส้ปลา อันนี้ซื้อมากินเดี๋ยวเวลากลับเดนมาร์กค่อยซื้อไปฝากเพื่อน กินไม่หมด กินขนม ขนมเดนมาร์กอร่อย ทำสดใหม่ทุกวันค่ะ ภูเก็ตขนมเยอะ มาเดือนหนึ่งน้ำหนักขึ้นมา2 กิโลกินไปน้ำว่าไปน้ำนั่นแหละค่ะ ใครไม่คิดที่จะมาอยู่เมืองไทย ใจเปลี่ยนออก หนักค่ารักษาพยาบาลอร่อย ไส้ฟักทอง ตอนนี้5 โมงกว่า บรรยากาศดีดี ลม ก็จะตัดต้นไม้ข้างบ้าน เมื่อเช้านี้ตัดไปแล้วครึ่ง เพราะว่ามันเนี่ย ชี้ไปทางงานเพื่อนบ้านเนาะ นั่นค่ะ ไม่ทิ้งนะเก็บไว้ กินพรุ่งนี้ ข้าวเหนียวเจ็บนี่3 มื้อละ กินแล้วก็ทีนี้ก็ประมาณ6 โมง ก็จะเดินออกกำลังกาย เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้ลุงนะคะเนาะ ไม่รู้แกจะกินอะไร มีกุ้งปลาหมึกเยอะแต่แกไม่กิน ลุงแกไม่กินปลาหมึก แกกินกุ้ง เนี่ย น้ำกะทิปูก็ยังอยู่ กินไม่หมดพี่น้องอยู่คนเดียวอ่ะ อิ่ม นั่นแหละพี่น้องมาโซเลกันนะ สายฝอเนาะค่ะเนาะ ก็มีคนถามมาหลายเยอะมาก พี่ ฝรั่งเกษียณแล้ว ถ้าเงินเดือน 4-5 หมื่นอ่ะพอไหม ถ้าเงินเดือนนู่นเงินนี่พอไหม เราก็ไม่รู้ค่ะพี่น้อง เราไม่รู้ เราบอกไม่ได้ว่า ค่าใช้จ่ายแต่ละครอบครัวน่ะเหมือนกันไหม บางคนก็กิน เขาเรียกอะไร อาหารง่ายๆ เหมือนที่บ้านก็กินง่าย แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันจะไปทางอื่น มันก็แบบ ถ้าเราออกไปข้างนอก ดื่มกาแฟ ก็ คุยกับเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ เขาอยู่ประเทศเยอรมัน อันนี้คือประสบการณ์ที่เขามาอยู่นี่เลย แฟนเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ เพื่อนเล่าให้ฟัง สายฝอเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ เขามีประสบการณ์ เขาบอกว่า สำหรับเขานะ บ้านไม่ได้เช่านะ ค่าใช้จ่ายเขาอยู่ตรงเดือนละ 40,000 ค่าใช้จ่ายเดือนละ 40,000 ไม่พอบางเดือนเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือประสบการณ์จริงจากเมียฝรั่ง ถามเขาทุกอย่างค่ะพี่น้อง ค่าใช้จ่ายมันแพง นี่ประหยัดสุดๆเลยนะ เขาไม่ได้ดื่มนะ ขนาดเขาไม่ดื่มนะ มาอยู่เมืองไทยน่ะ เงินเกษียณนะก็บอกแล้วไม่พอค่ะ ยิ่งคนเช่าบ้านนี่นะตีไปเลยเดือนละหมื่นแล้วค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าบ้านเดือนละหมื่น นอกจากคนจะประหยัดจริงๆ ทำกับข้าวกินเอง หุงข้าวนั่นประมาณนั้นน่ะ มันก็ยังไม่พอพี่น้อง มันยังไม่พอ เราสองคนใช้เงินอยู่ภูเก็ต อย่างไม่หมดวันละ1,000ค่ะ เฉลี่ยไปเลยวันละ1,000เนาะค่ะเนาะ นี่ ไม่ได้ซื้ออะไรนะวันละ1,000ลุงแกจะไปดื่มกาแฟ ต้องออกนอกบ้านเกือบทุกวันน่ะ อย่างไม่ดื่มกาแฟอะแก้วละ 80 นี่ธรรมดานะ ค่าใช้จ่ายไม่แตกต่างกับเมืองนอก ไม่แตกต่างกันค่ะ อยู่ภูเก็ตนิดเดียว แตกต่างกันนิดนึง บางอย่างอยู่ที่เดนมาร์กจะถูกกว่าเนาะอันนี้พูดให้เราฟัง นั่นแหละค่ะพี่น้อง ใครคิดจะมาอยู่เมืองไทยคิดให้ดีค่ะ เนาะฝรั่งวัยเกษียณ ต้องคิดให้ดี คิดอีหลีค่ะพี่น้องยอมรับว่าต้องคิดให้ดีฝากไว้ค่ะ คิดให้ดีเด้อพี่น้อง มา holiday น่ะคิดว่ามาได้2-3 เดือน แต่ถ้ามาอยู่นานๆนี่ก็ไม่เอา ทางนี้ก็บอกเลยโบกมือ bye bye เลยค่ะ ไม่เอา ไม่เอาค่ะ เนาะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังอีก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เนาะสำหรับสายฝอเนาะค่ะเนาะเราเป็นอยู่สายฝอเราก็เล่าสายฝอค่ะพี่น้องเราไม่ได้เล่าอย่างอื่นเนาะประสบการณ์แต่ละคนเนาะเราก็มาเล่าสู่กันฟังคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้น คนนั้นเป็นอย่างนี้เนาะค่ะนะโอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวสิไปซื้อกับข้าวให้พ่อใหญ่กันบ่รู้ว่าเพิ่นสิกินหยังไปแล้วค่ะ